ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ครับผม สวัสดีครับ คลิปนี้ก็สิพาเข้าสวนคือเก่าแล้วครับ เป็นครับ โซล่าเซลล์นะครับ ไหลแล้ว น้ำโซล่าเซลล์เลยครับ พลังงานแสงอาทิตย์ โอ้ ไหลอย่างดีเลยครับ แดดแฮงเนาะครับ แดดฮ้อน แดดแจ่มก็ไหลดีครับ นี่แหละครับ ปล่อยลงสวนครับ ปล่อยไหลเข้าสวนไปพู้นแหละครับ เอาน้ำไว้รดผักครับ ปล่อยลงบ่อ สร้างอยู่ในสวนนี่แหละครับ นี่ก็ไหลมาลงในนี่แหละครับ อันนี้ก็ปล่อยปลาไว้ นี่ไหลมานี่ ไหลมานี่ ลงนี่เข้าในบ่อพี้ บ่อปลา พู้นครับ บ่อปลาข้างใน หมู่นี้ก็มีเด้อครับ นี่ เทิงๆ นี่ก็มีเด้อปลา ทั้งมีทุกอย่างครับ ปลาข่อ ปลาหมอ ปลาเข็งเนาะ ปลาตะเพียน ปลาใน เอามาปล่อยไว้เทิงๆ นี่แหละ หม่องตักน้ำหดผัก ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ครับ ในการผลิตน้ำเนาะ โซลาร์เซลล์นั่นเองนะครับ ไหลลงมาแต่พู้นแหละครับ อยู่ไกลครับ ปล่อยลงมา แผงจะอยู่หน้าบ้านนะครับ แผงโซลาร์ นี่สวนผักผม โอ้ หมา <laughs> อย่าไปนอนทับผักเด้อ นี่ครับ แตง ผมเฮ็ดค้างไว้ เฮ็ดเสร็จแล้วครับ ค้างแตง กำลังขึ้นค้างครับผม เป็นหน่วยแล้วเด้เนี่ย หน่วยใหญ่แล้วครับ เดี๋ยวนะ นั่นๆ หน่วยใหญ่เติบแล้ว ใกล้จะได้กินแล้ว แล้วก็ทางนี้ก็อีก ใส่อีกล่ะ นะครับ เป็นลูกแล้วนะ ได้กินแล้ว นะครับ ค้างก็หัวแต่เฮ็ดแล้วครับ แต่ก็จะขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วครับ ค่อยแตกไปเรื่อย ค่อยขึ้นไปเรื่อยๆ มื้อนี้ก็เป็นผักที่แยกแปลงออกมาเนาะ เป็นผักสลัด สลัดห่อครับ เขาเอิ้นกับผักไอ้ ผักคะน้าครับ ผักคะน้านี่ แตกออกมาหลายแปลงเลยครับ งามเลย สดๆ เลยครับ พุ้นก็จะเป็นค้างแตงอีก ฝั่งนั้นก็จะมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าต้นแล้วครับ ทางพุ้น ก็เฮ็ดพร้อมกันนี่แหละครับ เฮ็ดฮอดได้แล้วพร้อมกัน ผักบุ้งจีน งามๆ คะน้า แยกออกมาครับ กำลังแตก อันนี้ผักขึ้นฉ่าย กำลังขึ้นเลยครับ ขึ้นฉ่าย กำลังงามเลย นี่แหละครับ ธรรมชาติบ้านเฮาครับ ปลูกผักในสวนนะครับ ไว้กินครับ บ่ต้องซื้อเขาครับ ทางนี้ก็จะเป็นผักชีนี่ครับ ผักชีก็กินไปหลายแล้วครับ นี่ฮอยเด็ดไปกินหลายแล้วครับ เริ่มแก่แน่แล้วครับ ผักชีจีนครับ ผักชีจีน ผักชีลาว ไว้ใส่ลาบ ใส่ต้ม ใส่ก้อย ใส่ได้เบิดแล้วครับ ให้หอมๆ ชีลาว ทางนี้ก็จะเป็นเขือนะครับนี่ หรือว่ามะเขือเทศ นี่ครับ เฮ็ดค้างค้ำไว้ครับ บ่ให้ล้ม หลายต้นเลยครับผม กำลังงามเลย อัวๆ เลยนะครับ ถืกปุ๋ยเข้าไปครับผม งามเลยครับ ต้นงามๆ ครับ เดี๋ยวรอชมลูกหน่วยนะครับ เดี๋ยวก็ติด เดี๋ยวก็ได้กินกันแล้วครับ ถ่ายแต่ตอนปลูก บ่ได้ถ่ายตอนเก็บจักเทื่อเนาะครับ <laughs> ถ่ายแต่ตอนเป็นต้น เป็นผลผลิตขึ้นมาแล้วเนาะ บ่ได้ถ่ายตอนเก็บไปกินให้เบิ่งจักเทื่อเนาะครับ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งนะครับเนาะ ตอนผมเก็บไปกิน หรือว่ามีญาติๆ ป้าๆ ลุงๆ ข้างบ้านนี่นะครับ มาเก็บไปไว้กิน ก็แบ่งกันกินครับ แบ่งกันกินนะครับ เฮ็ดไว้กินนี่แหละครับ บ่ได้ว่าเอาไว้ขายไว้หยังหรอกครับ พู้น ลูกน้องก็นอนเย็นสบายเลยครับ อยู่ในสวนนะครับเนาะ ร่มรื่นเย็นสบายครับ ลมโชยๆ นะครับ ลม ใบไม้ก็กำลังร่วงครับ นี่นะครับ เขาเอิ้นว่าฤดูกาลใบไม้ร่วง หรือว่าฤดูกาลใบไม้ผลินะครับ นี่ครับ แตงอีกหลุมหนึ่งครับ เฮ็ดค้างไว้ให้แล้วครับ เฮ็ดแบบง่ายๆ นะครับ ค้างแตงครับ บ่ต้องเฮ็ดแบบ คือให้สวยหรูอีหยังมากมายเนาะ เฮ็ด คือเฮาเฮ็ดไว้อยู่ในสวนเฮาครับ ปลูกไว้กินเองเนาะ นี่ครับ นี่ก็ติดหลายหน่วยแล้วครับนี่ เต็มเลยครับนี่ พุ้นครับ ติดฮอดยอดพุ้น <laughs> นี่ หนึ่ง สอง สาม ข้างล่างอีกสี่ ทางในพุ้นอีกพุ้นครับ อู้ หลายครับ หลายหลาย หลายหน่วยหลายยอดเลยครับ ข้างล่างอีกเพียบเลย หน่วยนี้ก็เริ่มใหญ่แน่แล้วครับ นี่ เห็นบ่ เริ่มเป็นหน่วยใหญ่ขึ้นมาแล้ว จะได้กินแล้วครับ ขึ้นค้างนะครับ ขึ้นมาเรื่อยๆ เลยครับ ตามไม้ที่เราเฮ็ดไว้เนาะ ทางนี้ก็คือกันนะครับ ทางนี้ก็มีคือกัน อยู่ทางนี้อีกสี่หลุมครับ หลุมนี้กำลังขึ้น บ่ค่อยงามครับทางนี้ หลุมทางนี้ มันอยู่สูงครับ ก็เลยบ่ค่อยงามปานใดครับ แต่ว่าหลุมต่ำๆ ทางพุ้นงามเติบอยู่ครับ หลุมต่ำๆ ฝั่งทางนี้ ทางแปลงผักนี่ งามเติบครับนี่ ต้นนี้งามกว่าหมู่เลย ขึ้นตามค้างผมเฮ็ดไว้ เดี๋ยวจะเอาไม้มาปักเพิ่มครับ ไม้มาสักไว้เพิ่มเนาะ ให้เขาได้เกาะได้เกี่ยวขึ้นไปนะครับ กำลังเกาะขึ้นไปเรื่อยๆ ครับ ไม้ก็เอาไม้ในป่าในสวนนั่นแหละครับ ไม้เป็นแน่ ไม้ตายแน่ไปแล้วครับเนาะ ก็เอามาเฮ็ดเป็นค้างสักอ้อมๆ ไว้ที่ผมเฮ็ดไว้นี่แหละครับ นี่ครับ เอามาวางๆ พิงๆ ไว้ก็เป็นค้างแล้วครับ แต่ว่าฐานต้องแข็งแรงนะครับ บ่ซั้นเดี๋ยวล้มเบิด <laughs> นี่ก็อีกต้นหนึ่งครับ ต้นนี้ก็งามคือกัน ก็หน่วยก็ดกคือกันครับ กำลังเป็นหน่วยขึ้นเลย ตัวนี้สิเป็นเบี้ยมะเขือเด้อครับนี่ เบี้ยมะเขือ กล้าไว้หว่านไว้กำลังขึ้น พุ้นครับ มะเขือเทศงามๆ เลย เฮ็ดไอ้นั่นก็เฮ็ดค้างอ้อมไว้คือกันครับ บ่ให้เขาล้ม ให้เขายืนต้นขึ้นแล้วบ่ให้ล้มนะครับ เดี๋ยวสิล้มลงกับพื้นกับดินนี่เจ็บยากครับ พ่อลาวไปเล่นน้ำมาครับ <laughs> ลาวฮ้อน ฮ้อนเด้อครับ อากาศบ้านเฮาตอนนี้ฮ้อนคักครับ นี่นะครับ เป็นผักสวนครัวเนาะนะครับ ที่เฮาสามารถปลูกไว้ ปลูกเองได้นะครับ แล้วก็ดูแลง่ายนะครับ บ่ต้องเฮ็ดยากนะครับ เฮ็ดง่ายๆ กินง่ายๆ ดูแลง่ายๆ ปลูกง่ายๆ ในสวนในบ้านเฮานะครับ บ่ต้องใช้สารเคมีอิหยังมากมายครับ ปุ๋ยก็อาจจะมีปุ๋ยเคมีแหน่นะครับ ตอนที่กำลังเร่งต้นเขาเนาะนะครับ ใส่ปุ๋ยเคมี ปุ๋ยยูเรียแหละครับนะครับ เร่งต้น เร่งดอก เร่งใบ เร่งราก ก็มีแหน่ครับ ใส่เป็นธรรมดาเนาะนะครับ แต่หลักๆ ปุ๋ยที่ผมใส่ก็นี่แหละครับ ปุ๋ยคอก นี่ปุ๋ยคอก ปุ๋ยมูลสัตว์นะครับ มูลสัตว์ มูลงัว มูลควายนะครับ ที่เอามาไว้ใส่ผักเฮานะครับ คือขาดบ่ได้ครับ ปุ๋ยคอก
เคล็ดลับการเลี้ยงปลา
ขอบคุณครับ
ครับ ผงชูรส
อันนี้ก็ปลูกไว้กินเนาะนะครับ ก็อาจสิ
ผงชูรสให้ปลา
มีส่วนหนึ่งเก็บกินไปนำนะครับ ส่วนหนึ่งก็เก็บกินไปแล้วนะครับ ส่วนหนึ่งก็กำลังแยกแปลงออกมาเพื่อที่ให้เขาได้เติบโตได้เจริญงอกงามขึ้นมาอีก เอาไว้กินในอนาคตอีกเนาะนะครับ นี่ก็เอาให้เก็บไปแล้วครับ อย่างที่ผมบอกแล้วครับ ผักชีครับ เริ่มแก่แล้วก็เก็บกินไปนำครับ ก็เดี๋ยวสิลงแปลงใหม่เนาะ เดี๋ยวเบิดรุ่นนี้ครับ ก็สิลงรุ่นใหม่ต่อไปครับ ก็สิลงผักอีหยังก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวผมว่าสิไปหาผักชีใบเลื่อยนะครับ หรือว่าบักผักหอมเปรย์นะครับ กับผักสะระแหน่ประมาณนั้นแหละครับ มาปักมาชำไว้ มาลงไว้ มาหว่านไว้นะครับ อันนี้ก็ลงใหม่เด้อครับ กำลังขึ้นแล้ว เห็นไหมครับ อันนี้เป็นผักกวางตุ้งครับ เพราะว่ากวางตุ้งมันเบิดรุ่นแล้วครับ กวางตุ้งเบิดรุ่นแล้ว ทั้งพุ้นก็เริ่มแก่แล้วครับ กวางตุ้งนั้นแก่แล้ว ก็เริ่มจะได้โละแล้ว อันนี้ก็เลยหว่านไว้อีกครับ ไว้กินต่อๆ กันไปอีกนะ ผักคะน้าอันนี้ก็เป็นแปลงแรกเลยครับ ที่หว่านไว้เนาะ เป็นแปลงแรกที่หว่านผักคะน้าไว้ ก็เริ่มกินไปหลายแล้วนะครับ นะฮะ เก็บกินไปหลายแล้ว แล้วก็แยกแปลงออกมานำ นี่ครับ แยกแปลงออกมาไว้ทางนี้นำ สองแปลง ผักบุ้งก็งามแล้ว เดี๋ยวกินหมูทะครับ ผักบุ้งเนาะนะครับ อยู่บ้านเฮานะครับ ก็เฮ็ดไว้เก็บกินนะครับ บ่ต้องซื้อเขาเนาะนะครับ มันก็แยกออกไปเรื่อยแล้วครับ นี่ก็แยกออกมาเรื่อย นี่ก็แยกออกมา นี่ก็กอใหญ่แล้วครับ นี่ก็ได้เก็บกินแล้วนะครับ ก็วิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาก็มีอยู่ประมาณนี้แหละครับผมนะครับ ก็ปลูกผักปลูกหมี่ไว้กินนะครับ ตามภูมิปัญญาชาวบ้าน อยู่แบบวิถีชีวิตอีสานเฮานะครับ บ่ต้องซื้อ บ่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ซ่อยลดค่าครองชีพ ลดค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวเฮานำนะครับ ก็ผมก็เห็นหลายคนแล้วครับที่ปลูกผักไว้เนาะ ก็หลายคนหลายท่านที่เฮ็ดแบบนี้เนาะนะครับ ปลูกในสวนเนาะครับนะครับ บ่ต้องเฮ็ดหลายนะครับ ก็เฮ็ดไว้พอกินครับ เฮ็ดหลายหลายก็อาจจะดูแลบ่ทั่วถึงนะครับ ก็เฮ็ดพอประมาณนี้แหละครับ พอได้เฮาดูแลได้ง่ายๆนะครับ ดูแลง่ายๆ ดูแลทั่วถึง ดูแลซอยกันแหละครับ นะครับ คนในครอบครัวก็ดูแลซอยกัน ทั้งพ่อทั้งแม่ ทั้งผม ทั้งแฟนผมนะครับ ก็ซอยกันเบิ่งนะครับ ทางพุ้นก็เป็นบ่อปลาครับ พ่อลาวลงเล่นน้ำ ลาวฮ้อน <laughs> ลาวลงอาบน้ำ ก็เป็นน้ำโซล่าเซลล์แหละครับ ที่ไหลมานะครับ ไหลลงมาในนี่ครับ ปกติสิต่อท่อปุ๊บนะครับ ท่อนั่นให้ไหลลงในสางทางพุ้น แต่ว่าคือว่ามันเชื่อมหากันได้ก็ใส่ท่อไว้ในกลางพุ้น ท่อไหลลงในสางคือกันพุ้นครับ เห็นบ่ ท่ออยู่ไกลๆ ก็ได้ปล่อยลงสระเทิงๆ นี่ครับ แล้วก็ไหลต่อออกไปหากันทางพุ้นเลย อยากกะหว่านกินครับปลา บ่อยากกะเลี้ยงไว้นี่แหละนะครับ หิวยามใดก็ค่อยหว่านไปต้มไปแกงกินนะครับ เฮ็ดลาบ เฮ็ดป่น เฮ็ดน้ำพริก กินกับผัก ประมาณนี้แหละครับ น้ำหลายเด้อครับ เพราะว่าปล่อยน้ำลงเนาะ เป็นน้ำโซลาร์เซลล์ จะแสงอาทิตย์จั่งซี้ก็ โอ้ ไหลอยู่เบิดมื้อแหละครับ จนกว่าสิเบิดแสงพู้นแหละครับ <laughs> พอเราเอาผักไอ้นั่นมาให้ปลากินครับ นั่นเขียวๆ นะ ผักผงชูรส โอ้ ปลากินดีเด้อครับ ผักผงชูรส กินเบิดเด้อครับนี่ ถ้าเบิ่งเด้อนะ คราวเดียวเบิดเกลี้ยง ปลากินดีคักครับ โอเคครับผมนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้แหละครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ให้กำลังใจ ขอบคุณที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็ฝากติดตาม ฝากชื่นชอบ ก็จั่งใดก็แล้วแต่เห็นสมควรเนาะนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ให้กำลังใจกันมาตลอดครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีทุกคนครับ